ก็ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมวิวิทย์จากช่อง Vind to Go วันนี้ในช่วงรายการแนะนำของเรื่องคุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบนะครับ ซึ่งนี่คือหนึ่งในการ์ตูน love comedy ที่น่าสนใจอย่างมากๆของซีซั่นนี้เลย และผมได้ยินคำล่ำลือจากลุ่มแม่น้ำมาพักหนึ่งถึงความหวานและความน่ารักหลายสิ่งหลายอย่างของการ์ตูนเรื่องนี้ ซึ่งพอผมได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้ไปปุ๊บได้แบบนั้นจริงๆ และมีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจของการ์ตูนเรื่องนี้ซะเหลือเกินนะครับ เรื่องแรกที่ผมอยากจะพูดถึงของเรื่องนี้นั่นก็คือซูโอที่ทำของเรื่องคุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบซูโอนี้มีชื่อว่าซูโอพายแยมนะครับ ซึ่งซูโอพายแยมนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าผมไม่ค่อยรู้จักซูโอนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าพูดถึงการ์ตูนที่ผมเห็นแล้วรู้จักและเคยดูของผลงานของซูโอนี้มาบ้างนั่นก็คือเรื่องวันจันทร์เด้งดึง ซึ่งคุณภาพของการ์ตูนเรื่องนี้อยู่ในระดับที่ดีเลย แต่ก็ไม่ได้ดีมากมายมากนะ แต่พอซูโอพายแยมได้มาทำเรื่องคุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณภาพของการ์ตูนเรื่องนี้สวยอย่างมากๆ และสื่อถึงความน่ารักสดใสและความแตกต่างของตัวละครเอกของเรื่องทั้งสองตัวละครได้ดีอย่างมากๆเลย ทั้งตัวละครชิไรชิที่เขาพูดกับตัวเองเสมอว่าเขาเป็นคนที่จืดจาง และเป็นคนที่พูดได้เต็มปากเลยว่าตัวประกอบอย่างมากๆ ซึ่งเขาสื่อความเป็นตัวประกอบและความจืดจางของตัวละครนี้ได้ดีอย่างมาก และเรารู้สึกเลยว่าตัวละครเนี่ยแม่งโคตรตัวประกอบจริงๆ ถ้าไม่บอกว่าเป็นพระเอกเนี่ยหลายๆคนคิดว่าตัวละครเนี่ยโคตรตัวประกอบอย่างมากๆเลย และตัวละครหนึ่งที่ทำให้ mood and tone เรื่องเนี้ยมันเป็น mood and tone ที่เรารู้สึกว่ามันตรงข้ามกับตัวละครพระเอกเลย นั่นก็คือคุณคุโบะซึ่งคุณคุโบะเนี่ยเป็นตัวละครเอกที่ตรงข้ามกับชิราชิอย่างมากเขามีทั้งความน่ารักความสดใส และองค์ประกอบต่างๆ ที่เห็นแล้วต้องชอบและรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่โคตรน่าเอ็นดูและน่ารักซะเหลือเกิน ซึ่งผมบอกเลยว่าผมขอชื่นชมซูโอพายแยมอย่างมากๆที่สื่อถึงความแตกต่างของสองตัวละครนี้ได้ดีอย่างมากๆเลยทำให้เรารู้สึกว่าสองตัวละครเนี่ยมันอาจจะรู้สึกแตกต่างกันก็จริงแต่เวลาอยู่ร่วมกันแล้วมันสวยงามอย่างมากๆความระมุนละไมองค์ประกอบภาพต่างๆ ที่มันดูแตกต่างกัน แต่มันอยู่ด้วยกันแล้วมันลงตัวอย่างมากๆซูโอพายแยมนี้ทำได้ดีซะเหลือเกินนะครับและอีกส่วนหนึ่งที่ทำดีไม่แพ้กันนั่นก็คือเนื้อเรื่องพูดถึงเนื้อเรื่องแล้วก็ต้องพูดถึงเนื้อเรื่องย่อของเรื่องคุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบเนื้อเรื่องย่อปีดังนี้นั่นก็คือเป็นเรื่องราวของชิไรชิจุนตะเด็กหนุ่มมัธยมปลายปีหนึ่งผู้เป็นตัวประกอบแสนจืดจางถึงแม้คนจะนั่งโต๊ะอยู่ข้างๆก็ไม่สามารถรู้สึกตัวเขาได้เลยแม้แต่น้อย แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็มีเด็กสาวสุดน่ารักที่ชื่อว่าคุณคุโบะผู้ที่ถูกเรียกได้เต็มปากเลยว่าเธอนั้นเปรียบเสมือนนางเอกที่คอยเฝ้ามองเขาอยู่ตลอดเวลาและคอยกลั่นแกล้งและเล่นกับเขาอยู่ทุกวี่ทุกวันแต่ สิ่งนั้นมันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวและการเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ระหว่างชิไรชิจุนตะและคุณคุโบะงาฮิสะที่จะมีความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปทีเล็กทีน้อยในแต่ละวันที่คุณคุโบะนั้นจะเปลี่ยนแปลงชิไรชิจากตัวประกอบสุดจืดจางจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่หลายๆคนต้องจับตามองในสักวันหนึ่งและเรื่องราวของทั้งสองคนนี้จะมีอะไรบ้างชิไรชิและคุโบะนั้นจะมีความสัมพันธ์เป็นเช่นไรก็คงต้องติดตามในเรื่องราวของคุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบนะครับนี่คือเรื่องราวและเนื้อเรื่องย่อแบบคร่าวๆที่ผมสามารถพูดได้ของเรื่องนี้เลยซึ่งผมบอกเลยว่าเรื่องราวของสองตัวละครเนี่ยเป็นอะไรที่น่ารักสดใสอย่างมากถึงแบบที่ผมบอกคือชิราชินั้นอาจจะโดนกลั่นแกล้งของคุณคุโบะก็จริงแต่การกลั่นแกล้งเนี่ยเป็นการกลั่นแกล้งแบบน่ารักสดใสตามสไตล์หนุ่มสาวที่มีความ love comedy มีความน่ารักและความ puppy love ในบางสิ่งบางอย่างแต่ความน่าสนใจนั่นก็คือทำไมชิราชินั้นถึงกลายเป็นตัวประกอบที่โคตรจืดจางแบบนี้ได้ถึงขนาดที่ว่าไปซื้อของในเซเว่นอีเลฟเว่นหรือซื้อของที่ไหนก็ตามวางสินค้าแล้วยืนอยู่ตรงหน้าแล้วคนยังไม่เห็นตัวตนของเขาหรือบางคนคิดว่าเขาไม่ได้ยืนอยู่ตรงหน้าด้วยซ้ำเขาต้องพูดเปล่งเสียงออกมาเพื่อให้รู้ถึงการมีตัวตนของเขาเลยความจืดจางของชิราชินั้นถึงขนาดนั้นจริงๆแต่อะไรกันนะที่คนจืดจางขนาดเนี่ยที่ทำให้คุณคุโบะนาฮิสะเนี่ยสนใจในตัวละครชิราชิช่าเหลือเกินจนเกิดกลายเป็นความรักที่เกิดขึ้นทีเล็กทีน้อยทั้งสองฝ่ายนั้นจะมีความรู้สึกดีซึ่งกันและกันแต่คนที่รุกหนักที่สุดก็คือคุณคุโบะนั่นเองที่จะคอยรุกชิราชิทีเล็กทีน้อยและหลายๆครั้งเนี่ยการรุกของเธอหรือการกลั่นแกล้งของเธอนั้นเป็นอะไรที่ใครๆเห็นแล้วต้องมีเกิดความรู้สึกน่ารักสดใสและความหวานอย่างมากถึงขนาดหมั่นไส้คู่นี้เลยผมก็รู้สึกแบบนั้นในหลายๆครั้งในเรื่องราวแต่ส่วนนั้นแหละคือความสนุกสนานที่เราดูไปยิ้มไปได้เสมอถึงเราจะมีรู้สึกหมั่นไส้ในหลายๆครั้งของการที่คุณคุโบะนั้นจะกลั่นแกล้งชิราชิเป็นช่วงๆหรือความสัมพันธ์ของคุณคุโบะนั้นที่จะพยายามให้ชิราชินั้นพยายามผลักดันตัวเองให้มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นทีเล็กทีน้อยแต่การกระทำแบบนั้นนี่แหละที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันละมุนละไมซะเหลือเกินของคู่ชิราชิกับคุณคุโบะที่เรารู้สึกเลยว่าดูแล้วไม่น่าเบื่อดูแล้วเรารู้สึกให้กำลังใจแต่ความรู้สึกแบบนั้นแหละมันคือเสน่ห์ที่ทำให้เราอยากติดตามเรื่องราวของคู่นี้ไปเรื่อยๆถึงพัฒนาการต่างๆของทั้งสองคนนี้และความรักที่จะเบิกบานทีเล็กทีน้อยจนเกิดกลายเป็นความรักในที่สุดแต่มันจะไปถึงในจุดนั้นได้ยังไงและทั้งสองตัวละครนี้ต้องไปเจอกับเรื่องราวอะไรบ้างอันนี้ผมก็อยากให้ผู้ชมไปติดตามการ์ตูนเรื่องนี้ซะจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะดูเรื่องคุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบก็สามารถดูได้ผ่านทาง bilibili AniOne และ AniOneThailand นะครับสามช่องทางนี้ไปดูกันได้เลยบอกเลยว่าเป็นการ์ตูนที่ดีอย่างมากๆและคุ้มค่ากับเวลาที่คุณเสียไป อย่างแน่นอนนะครับ และก็ถ้าใครอยากจะซื้อแบบรูปเล่มของเรื่องคุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบก็สามารถซื้อได้ผ่านทางสำนักพิมพ์ลักพิมพ์นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กัน แล้วก็ถ้าใครชอบความสัมพันธ์คู่นี้ในตรงจุดไหนบ้าง หรือชอบโมเมนต์ไหนบ้างของชิราชิ และก็คุณคุโบะก็สามารถพิมพ์กันได้ในใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่อง Vind to Go ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ถึงจุดนี้ขอบคุณและบายครับ